สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง ห้า กลยุทธ์สร้างความสุขแบบสโตอิกนะครับ ได้ไอเดียมาจาก Daily Stoic นะครับ เขาตั้งชื่อว่า Five Stoic Strategies to Create Happiness นะครับ เรื่องอะไรครับ หนึ่ง คือเลิกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับ สอง โฟกัสไปในสิ่งที่คุณควบคุมได้ สาม คิดเกี่ยวกับความตาย สี่ ต้องการให้น้อยลงครับ แล้วก็ ห้า ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะครับ มาดู detail กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง หนึ่งเนี่ย เลิกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับ วิธีเดียวครับเขาบอกนะตัวเองบอกว่า วิธีเดียวที่เราจะมีความสุขในชีวิตได้คือการยอมรับความจริงว่ามีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อยู่มากมายครับนะฮะยอมรับซะว่ามีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อยู่มากมาย และมีเพียงแค่บางสิ่งที่เราควบคุมได้ บางสิ่งก็ควบคุมได้บางส่วนครับ บางสิ่งก็ควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ครับ ยอมรับความจริงข้อนี้ได้นะ แล้วปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วก็มุ่งความสนใจไปสิ่งที่เราควบคุมได้ แค่นี้ครับ ความสุขมีมากขึ้นนะครับนะปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ซะนะฮะ ปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ความสุขเพิ่มขึ้นฮะนะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าความทุกข์นั้นคือการต่อต้านทางจิตใจของเราครับ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งที่เหตุการณ์ต่างๆนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยครับนะฮะ แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะทำให้เราเกิดความเจ็บปวดทางร่างกายนะครับ แต่มันก็ไม่ได้สร้างความทุกข์ในตัวมันเองหรอก มันมาจากอะไรครับ ตัวเราเองครับ ที่ต่อต้านความเจ็บปวดนั่นแหละ จึงทำให้เกิดทุกข์นะฮะ ปัญหาเดียวครับ ของชีวิตเราที่ทำให้เกิดความทุกข์คืออะไรครับ เราต่อต้านมันครับ เราต่อต้านเหตุการณ์ฮะนี่ฮะ เหมือนกับคำพูดของทางปรัชญาพุทธบอกว่า เกี่ยวกับธนูสองดอกนะฮะ ธนูดอกแรกนั้นน่ะ มันเป็นเหตุการณ์ครับ มันก็เจ็บไม่มากหรอก แต่เราได้เอาธนูดอกที่สองครับ ปักซ้ำเข้าไปครับ นั่นคืออะไรครับ การตีความครับ การต่อต้านครับ ทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้นมานั่นเองฮะ ฮะ ถ้าเรานะอยากมีความสุขนะ เลิกกังวลสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ซะนะฮะ แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วก็อย่าใส่อารมณ์กับเหตุการณ์ครับ เพราะว่าเหตุการณ์โดยปกติแล้วมันเป็นกลางครับ ถ้าเราไม่ใส่อารมณ์มันนะ ยอมรับว่ามันเป็น อย่าไปเพิ่มเติมดีกรีมันเนี่ย คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะครับ ต่อมาข้อสองโฟกัส มุ่งเน้นไปสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับนะฮะ เราไม่สามารถควบคุมโลกได้หรอกนะฮะ ไม่อาจควบคุมเหตุการณ์ภายนอกได้ ไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ครับ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ มีเพียงเลยครับ ความคิดเห็นฮะ แรงจูงใจครับ ความปรารถนา ความรู้สึกชอบ เกลียดชังครับ หรือพูดรวมๆว่า อะไรก็ตามที่เป็นการกระทำของเราครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ ดังนั้นเนี่ย มาดูกันนะครับว่าผมจะมีสมการหนึ่งที่อยากให้ท่านดูชัดๆนะครับ นี่ครับมันเป็นสมการของ ซี บี ที นะครับ ก็คือว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ แล้วก็ คุณมีความเห็นเกี่ยวกับมันครับ พอคุณมีความเห็นแล้วเนี่ย ถ้าเห็นลบเนี่ย เกิดอาการ เกิดอารมณ์ครับ อารมณ์ลบฮะ แล้วก็ จะมีการตอบสนองแบบที่แย่ๆครับ นี่ครับ สิ่งที่เราควบคุมได้คืออะไรครับ ตรงนี้ฮะ ตั้งแต่ความคิดเห็นคุณฮะ ถ้าคุณควบคุมความคิดเห็นเนี่ยนะ คุณเลือกที่อยากคิดเห็น ได้ดีนะครับ ได้เป็นประโยชน์ตัวเองเนี่ย อารมณ์จะไม่เกิดครับ แล้วก็ การตอบสนองจะไม่แย่ครับ เหตุการณ์เป็นสิ่งที่อะไรครับ ควบคุมไม่ได้ครับ เราก็แค่ยอมรับมัน แต่อย่าตีความครับ ถ้าไม่ตีความเนี่ย ง่ายนะครับเนี่ย นี่คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับ ในบรรดา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ คุณคุมได้เพียงแค่ สอง สาม สี่ ครับ หนึ่ง คุณคุมไม่ได้ครับ นี่ฮะ นี่เป็นความท้าทายนะครับ ว่าถ้ามีความสุขนั้น จงโฟกัสไปที่อะไรครับ ความเห็นนะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ ควบคุมนี้ได้ครับ ความเห็นเนี่ย แรงจูงใจครับ ก็อยู่ในส่วนความเห็น ความปรารถนา ความเกลียดชังครับ แล้วก็ มันจะ ส่งผลให้เรามีการกระทำที่ดีขึ้นครับ ถ้าควบคุมความเห็นเนี่ยนะ การกระทำควบคุมได้ครับ นี่เป็นหลักการที่สโตอิกเขาบอกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณยังมีความสุขนะ คุมความคิดเห็นครับ คุมความคิดเห็นก่อน แล้วการกระทำจะดีตามครับ เราไม่อาจควบคุมโลกรอบตัวได้หรอก แต่เราสามารถควบคุมวิธีการที่เรา มองมันครับ ให้คุณค่ามันครับ ผ่านการตัดสินใจ แล้วก็จะส่งผลถึงปฏิกิริยาแล้วครับนะฮะ ถ้าเราสามารถเริ่มต้นนะครับ แล้วก็รู้ตัวและยอมรับเตือนเองว่าเนี่ย เหตุการณ์นะฉันควบคุมไม่ได้หรอก แต่ว่าฉันสามารถควบคุมวิธีการตีความ ให้คุณค่ามันได้นะ รับรองว่าครับ มันจะทำให้คุณมีความฉุกคิดแล้วก็ ไม่เผลอครับ ไม่เผลอในการตีความ ไม่เผลอในการให้คุณค่าในแบบลบ พอเราไม่ตีความไม่ให้คุณค่าในแบบลบเนี่ย คุณก็จะอะไรครับ คุณก็จะไม่มีความทุกข์ไง นี่เป็นเรื่องที่ มัน ตรงไปตรงมาครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงครับแต่แต่ปัญหาคือ เรานั้นมักจะ รู้ไม่ทันครับหรือไม่รู้ว่าเออจริงๆอ่ะ แท้จริงแล้วน่ะปัจจัยภายนอกเราคุมไม่ได้หรอก เราคุมได้แค่ความคิดเรา นะคุมได้การตีความเราเองนะ แค่เรารู้เรื่องนี้ครับนะ แยกแยะซะเออเนี่ยอันนี้คุมไม่ได้ละปล่อยวางไป อันนี้ก็คุมได้อยู่กับตรงนี้ให้ได้ครับ นะครับ จะทำให้เราเนี่ย มีความสุขมากขึ้นครับนะฮะ แน่นอนว่าการแบ่งขั้วนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราทำคือจดจำมันครับยิ่งเราเตือนตัวเองนะ ให้นึกถึงสิ่งนี้มากเท่าไหร่ครับ เราจะยิ่ง ทนทุกข์ทรมานจากความกลัวและความกังวลน้อยลงครับนี่ฮะ แยกแยะ สิ่งที่คุณควบคุมได้กับไม่ได้นะฮะให้ออกก่อนจากนั้นก็ บอกตัวเองว่าปล่อยวางสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับแล้วก็ อยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับนะฮะ แค่ทำแค่นี้ครับความทุกข์ทรมานจากความกลัวและความกังวลนั้น จะลดลงครับ แล้วก็ไม่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นชีวิตเราง่ายขึ้นครับนี่ฮะนี่เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ ต่อมาครับข้อสาม คิดเกี่ยวกับความตายครับ อาจจะฟังดูน่าเศร้านะครับสำหรับคนยุคสมัยนี้แต่ว่าความจริงแล้วนะฮะสโตอิกบอกว่าการปล่อยให้เราคิดเรื่องความตายนั้นมันจะเปลี่ยนความสัมพันธ์เรากับเวลาครับ มันจะทำให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ใช้ใช้เวลาทุกช่วงเวลาเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเนี่ยสำคัญครับคือ การคิดถึงความตายไม่ได้ว่าเอ้ยเรา มันจะเป็นทำให้เราหม่นหมองไม่ใช่ครับหนำซ้ำจะทำให้เรา มีพลังมากขึ้นนะครับแล้วก็ มี มีความจริงจังจดจ่อกับการอยู่กับปัจจุบันเต็มที่ครับใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะนี่ฮะ การใคร่ครวญถึงความตายนั้น ทำให้เราชัดเจนว่าตกลงเนี่ยถ้าเรามีเวลาอยู่มีเวลาเหลืออยู่นิดเดียวเนี่ย ต้องการเป็นใครนะฮะ แล้วก็ใช้เนี่ยเป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องครับ ใช้ทุกช่วงเวลา เพื่อเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็นฮะ การคิดถึงเรื่องความตายนั้น อย่านะไม่ได้ทำให้เราหดหู่นะ หรือกลัวนะครับแต่มันกระตุ้นเตือนเราว่าเนี่ยความจริงนะ ความตายนั่นแหละเป็นแรงจูงใจที่แข็งแกร่งสุดครับ มันทำให้เรามีชีวิตชีวาครับแล้วก็มันทำให้เราเนี่ย ผลักดันให้ทำสิ่งที่ เราจำเป็นต้องทำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับเพราะเราจะไม่มีการผลัดวันประกันพรุ่งนะครับ มันจะกระตุ้นให้เราครับอย่างจริงจังในการ ไล่ตามสิ่งสำคัญครับเติมเต็มเราด้วยจุดประสงค์แล้วก็กระตุ้นให้เรา ทำสิ่งถูกต้องถ้าเราถ้าคุณมีพลังอย่างนี้นะคุณมีแรงจูงใจกระตือรือร้นนะ ความทุกข์ไม่มีแล้วครับ เพราะอะไรครับความทุกข์เกิดจากความคิดฮะ ความทุกข์เกิดจากความคิดความทุกข์เกิดจากการ ไม่ทำอะไรครับเอาแต่จินตนาการหมกมุ่น ถึงอนาคตถึงอดีตเนี่ย ทุกข์ใจครับ มันมี คำแนะนำหนึ่งจากหนังสืออะไรนะ ดอนของเกี่ยวกับ วิธีชนะทุกข์และสร้างสุขครับวิธีชนะทุกข์และสร้างสุขของ เดลคาร์เนยีบอกว่าอะไรครับ วิธีหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยคลายจากความเป็นทุกข์ความกังวลนะ แล้วก็เป็นโรคย่ำยี่ย่ำทำเลยครับ หาอะไรทำครับ หาอะไรทำจนลืมครับนี่เป็นเรื่องจริงนี่เป็นสิ่งที่แก้ง่ายสุดเหมือนกันแค่ ถ้าคุณคำนึงถึงความตายนะคุณจะมี แรงกระตุ้นในการทำสิ่งที่คุณอยากจะทำครับแล้วพอคุณทำอะไรสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย ลืมครับ ลืมความคิด ลืมความกังวลครับ สุขมากขึ้นนะนี่เป็นเรื่องเรื่องที่ work มากเลยนะครับต่อมาข้อสี่ครับ ต้องการให้น้อยลงครับ ต้องการให้น้อยลง คนส่วนใหญ่เชื่อว่านะความสุขเกิดจากการได้รับบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นครับเราเชื่อว่า ถ้าเรามี สิ่งต่างมากมายนั้นเช่นว่าความสำเร็จเงินทองชื่อเสียงความสามารถเวลาหรือการครอบครองอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจะมีความสุขครับ แต่ปัญหาคือว่า เราจะต้องการ ไม่หยุดหย่อนครับ ยิ่งเราต้องการมากเท่าไหร่ยิ่งเราไม่เคยอิ่มเนี่ยชีวิตเราจะยากขึ้นครับเราจะตกเป็นทาสของความอยากนะของตัวเองนะดังนั้นเนี่ยสโตอิกจะสอนว่านะ เราสามารถทำให้มีความสุขได้ครับ ด้วยการ ต้องการน้อยลงครับ แค่คุณต้องการน้อยลงนะ ความสุขมากขึ้นนะครับเพราะว่า เราจะไม่ตัวเองไปผูกกับ อะไรก็ตามที่มันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมเราครับสโตอิกสอนให้อยู่กับสิ่งที่มีครับ อยู่กับสิ่งที่มีนะครับ อยู่กับสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ ถ้าเราไม่เอาตัวเองเนี่ยไม่เอาความสุขไปผูกกับสิ่งที่เราไม่มีนะ เราจะมี สุขมากขึ้นครับนะ ถ้าเรานะไม่เอาความสุขไปผูกกับสิ่งที่เราไม่มีนะ แล้วเอาความสุขผูกกับเราสิ่งที่เรามีนะความสุขมากขึ้นครับแต่เราเอาความสุขไปผูกกับรถคันใหม่อ่ะผูกกับที่ดินผืนใหม่ ผูกติดกับ บ้านหลังใหม่เนี่ย ทุกข์แล้วครับทุกข์ใจละทุกข์ใจละ แต่เราเอาความสุขมาผูกกับกิจกรรมที่เราทำในตอนนี้ กระบวนการที่ทำตอนนี้ พอครับนะ โอเคเราเราอาจจะอยากได้บ้านหลังใหม่แต่ว่าเราไม่ไป คิดมากมายแต่เราทำ กระบวนการวันนี้ดีสุดครับทำทำทำไปทำไปเนี่ย สุขมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมี หนึ่งละ ไม่มีพื้นที่ว่างความคิดมันกังวลครับสองคือเราจดจ่อทำสิ่งที่ให้ได้ผลลัพธ์ที่ มัน พาเราไปสู่เป้าหมายได้ครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ ต้องมีครับนะถ้าเราอยากมีความสุขนะ อย่าได้ จินตนาการอย่าได้คาดหวังอะไรที่มัน อยู่นอกเหนือการควบคุมนะครับจงทำสิ่งเราควบคุมได้ครับนะฮะ ที่สำคัญครับ เซเนกาบอกว่าหากคุณคาดหวังให้สิ่งให้ชีวิตเนี่ยนะ มอบทุกสิ่งที่คุณต้องการครับ คุณจะผิดหวังอย่างต่อเนื่องครับ และคุณจะไม่มีวันพบความสุขเลย มันจะดีกว่ามากครับที่คุณจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ครับแล้วก็ รับรู้สิ่งที่คุณมีครับใช้กับประโยชน์สูงสุดนี่ฮะ พวกนี้ครับแค่อยู่ในสิ่งที่คุณมีครับ จดจ่อกับกระบวนการคุณฮะ ทำแค่นี้พอครับนะแล้วคุณมีความสุขมากขึ้นฮะ สุดท้ายครับข้อห้า ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นครับ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นกันเลยครับ ก็คือ อย่าได้ เยอะฮะ อย่าได้เยอะ จงมีความตรงไปตรงมาครับแล้วก็เรียบง่ายครับนะฮะ อย่าได้ฟุ่มเฟือยครับ อย่าได้พยายามควบคุมสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับนี่ก็กลับมาที่เดิมมา <laughs> คือ โดยแก่นของของความสุขที่สโตอิกมองนะ อยู่ในสิ่งที่เราควบคุมได้ครับนะฮะ แค่นั้นพอครับความสุขมาเลยครับแต่ว่าถ้าเมื่อก็ตามที่คุณอ่าเนี่ย ไขว่คว้า สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้พยายามอยากจะควบคุมมันอยากได้ไวๆเงี้ยไม่เข้าใจธรรมชาติเนี่ย ยุ่งเหยิงนะครับยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงเพราะว่า เรา พยายามคิด พยายามไขว่คว้า พยายามกังวล กับสิ่งที่ เรายังไม่ได้มันครับ และหลายหลายเรื่องครับที่เราคิดกังวลเรา มีความฟุ้งซ่านมานั้น อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรทำคือครับ เลือกนะครับ เลือกว่าอะไร คือสิ่งที่จำเป็นฮะ แล้วตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก โดยเนื้อแท้แล้วนะเราควรนึกถึงการขจัดสิ่งที่เป็นวัตถุก่อนครับ อะไรก็ตามที่มันอยู่ ที่มันเป็นปัจจัยภายนอกครับ ที่มันไม่ขึ้นอยู่กับเรานะหรือว่ามันมันมีอิทธิพลกับเราน้อยที่สุดอะตัดไปก่อนครับ พอเราตัดไปได้นะ ต่อมาครับ เราก็ตัด ความคิดที่แย่ออกไปครับความคิดเห็นแย่ๆออกไปนะฮะ ชุดความทรงจำแย่ๆออกไปครับ ขจัดไปได้นะจากนั้นคุณมีความสุขมากขึ้นครับนี่ครับ นี่เป็นไอเดียที่ดีนะครับสำหรับแนวทางเนาะเกี่ยวกับการ กลยุทธ์สร้างความสุขแบบตัวเองครับคือหนึ่ง เลิกกังวล สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับสองโฟกัส กับสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับ สามคิดเกี่ยวกับความตายสี่ต้องการน้อยลงครับแล้วก็ห้า ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ